หากไม่รีบเอาออกไป คนใช้คนถัดไปมีงง งานนี้เป็นการจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้อยู่กรุงเทพมหานคร แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน โดยในงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้ย้ายตำแหน่งของตัวปั๊มน้ำที่วางอยู่ใต้ซิงค์อ่างล้างจานบ้านลูกค้า โดยสาเหตุหลักที่ลูกค้าต้องการย้ายปั๊มน้ำออกจากใต้ซิงค์อ่างล้างจานก็เนื่องจากว่าลูกค้าไม่สะดวกต่อการใช้งานครับ เพราะเนื่องจากว่าวาล์วน้ำต่างๆ ที่ควบคุมจุดใช้น้ำภายในบ้านไปอยู่ใต้ซิงค์อ่างล้างจานและแน่นอนว่าในกรณีที่ภายในบ้านเกิดมีการรั่วซึมหรือจะ service ก๊อกน้ำต่างๆภายในบ้านลูกค้าเองนะครับจะต้องก้มลงไปหรือมุดลงไปปิดวาล์วน้ำที่อยู่ใต้ซิงค์อ่างล้างจานตรงนี้ครับและแน่นอนว่าก่อนจะถึงตัววาล์วนะครับก็จะมีปั๊มน้ำ2ตัวนี้นะครับที่ขวางทางอยู่ ผมก็สรุปให้เลยนะครับก็คือว่าลูกค้าเองไม่สะดวกต่อการใช้งานนั่นแหละครับโดยบ้านลูกค้าเองนะครับก็จะมีปั๊มน้ำอยู่ 3 ตัวนะครับโดยปั๊มน้ำตัวที่1เนี่ยคือเป็นปั๊มน้ำที่ใช้ประจำอยู่แล้วนะครับปั๊มน้ำตัวที่ 2 ก็คือเป็นปั๊มน้ำที่สำรองไว้ในกรณีที่ปั๊มน้ำตัวที่ 1 เสีย ส่วนปั๊มน้ำตัวที่ 3 ลูกค้าเอาไว้รดน้ำต้นไม้บริเวณรอบบ้านครับโดยคอนเซ็ปต์ของลูกค้านะครับลูกค้าอยากให้ย้ายปั๊มน้ำ3ตัวนี้นะครับไปรวมเป็นจุดจุดเดียวกัน โดยให้ผมและทีมงานนะครับออกแบบระบบให้สามารถใช้งานแบบง่ายๆ โดยการวางระบบผมก็จะวางเป็น 2 ระบบเหมือนเดิมนะครับก็คือระบบที่ใช้น้ำจากตัวปั๊มน้ำและระบบที่ใช้น้ำจากตัวประปาในกรณีที่ไฟฟ้าดับหรือปั๊มน้ำเสียครับโดยระบบที่ผมทำนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องมาหมุนวาล์วใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอยากใช้ปั๊มน้ำตัวไหนนะครับก็แค่ on breaker หรือเปิดเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ปิดอีกตัวหนึ่งไว้อยากใช้ปั๊มน้ำตัวที่ 1 ก็ปิดปั๊มน้ำตัวที่ 2 ไว้อยากใช้ปั๊มน้ำตัวที่ 2 ก็ปิดเบรกเกอร์ปั๊มน้ำตัวที่ 1 ไว้ใช้งานง่ายเพียงแค่ปิดเปิดเบรกเกอร์ครับส่วนเรื่องวาล์วเนี่ยเราแทบไม่ต้องมาบิดหรือมาเบี่ยงวาล์วอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะว่าระบบที่ผมทำปั๊มน้ำตัวที่ 1 ไม่สามารถย้อนกลับไปหาปั๊มน้ำตัวที่ 2 ได้ครับส่วนปั๊มน้ำตัวที่3นะครับก็จะเป็นปั๊มที่เอาไว้รดน้ำผักหรือต้นไม้ภายในบ้านก็จะมีระบบบายพาสเช่นกันครับในกรณีที่ปั๊มตัวที่ 3 นี้เสียนะครับยังไงก็ยังจะมีระบบน้ำประปาที่จะเข้าไปแทนที่ตำแหน่งของตัวปั๊มน้ำทำให้สามารถใช้น้ำได้ตามปกติ แต่อาจจะเบาหน่อย แต่ถือว่ายังมีน้ำไว้รดน้ำต้นไม้หรือผักบริเวณรอบบ้านครับโดยจุดที่ควบคุมระบบท่อน้ำภายในบ้านก็จะมีอยู่ 2 จุดครับก็คือมีจุดนี้ที่เป็นจุดใหญ่ที่สุด จุดที่ 2 ก็จะเป็นจุดเดิมที่อยู่ใต้ซิงค์น้ำนะครับแต่เราย้ายออกมาเพื่อให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น ก็จะแยกเป็นลายของชั้น 1 และชั้น 2 ของตัวบ้าน โดยสามารถควบคุมได้ทั้ง 2 จุดนะครับไม่ว่าจะยืนอยู่จุดไหนเนี่ยก็สามารถควบคุมได้เหมือนกันครับระบบที่ผมทำนะครับก็คือเจ้าของบ้านเข้าใจง่าย หากมีช่างท่านอื่นที่เข้ามาแทนผมก็เข้าใจง่ายเช่นเดียวกันครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ